โรงเรียนพุทธิโศภน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต1ผู้อำนวยการ นายธนสิทธิ์วสินพิพัฒน์ ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา กับบทบาทการเรียนออนไลน์ 360 องศา จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้ดำเนินการปิดสถานศึกษาฉบับที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 5 มกราคม 2564 จนถึงวันที่ 13 มกราคม 2564 และฉบับที่ 2 วันที่ 14 มกราคม 2564 จนถึงวันที่ 22 มกราคม 2564 ด้วยคำกล่าวที่ว่า โรงเรียนหยุด การเรียนรู้ไม่หยุด จึงทำให้การจัดการเรียนการสอนต้องดำเนินต่อไป ทั้งนี้ โรงเรียนได้มีการกำหนดเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ตั้งแต่เดือนธันวาคม เพื่อเตรียมรับสถานการณ์ที่จะมีการระบาดหลังวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยจัดประชุมครูและบุคลากร เพื่อวางแผนการจัดการเรียนการสอนช่วงปิดสถานศึกษา และนำปัญหาจากการเรียนออนไลน์ในครั้งก่อนมาแก้ไข โดยมีข้อสรุปดังนี้ ศึกษาข้อมูลและสรุปผลการดำเนินการจัดการเรียนการสอนออนไลน์วันเสาร์ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 มาพิจารณาวางแผนการเรียนการสอนในช่วงปิดสถานศึกษาจากการระบาดระลอกใหม่ ประกอบด้วยแบบสำรวจความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางไกลและออนไลน์ของนักเรียน พบว่านักเรียนที่มีความพร้อมร้อยละ 99.14 ไม่มีความพร้อมร้อยละ 0.86 ปัญหาที่พบ ไม่มีอุปกรณ์สำหรับเรียนออนไลน์ นักเรียนใช้โทรศัพท์ร่วมกับผู้ปกครอง ผู้ปกครองทำงานไม่มีเวลาดูแล สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เพียงพอ นักเรียนใช้อินเทอร์เน็ตแบบเติมเงิน นำข้อมูลที่ได้จากการสำรวจมาจัดกลุ่มนักเรียน 3 กลุ่ม ได้ดังนี้ กลุ่มที่ 1 เป็นนักเรียนที่มีความพร้อมและมีอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์ ได้แก่ โทรศัพท์สมาร์ทโฟน อินเทอร์เน็ต แท็บเล็ต โทรทัศน์ และคอมพิวเตอร์ สามารถเข้าเรียนออนไลน์ได้ตามเวลาในตารางเรียน คิดเป็นร้อยละ 75.69 กลุ่มที่ 2 เป็นนักเรียนที่มีข้อจำกัดด้านความพร้อม สามารถเลือกช่องทางการเรียนได้1ช่องทาง คือมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน มีอินเทอร์เน็ตแบบเติมเงินแต่สัญญาณล่าช้า ต้องใช้โทรศัพท์ร่วมกับผู้ปกครอง จะสามารถเรียนได้หลังจากผู้ปกครองเลิกงาน นักเรียนกลุ่มนี้จะใช้วิธีการเข้าเรียนออนไลน์ย้อนหลังในช่วงค่ำ หลังจากที่ผู้ปกครองกลับจากการทำงาน คิดเป็นร้อยละ 23.35 กลุ่มที่ 3 นักเรียนที่ไม่มีความพร้อม คือไม่มีอุปกรณ์สำหรับเรียนทางไกลและออนไลน์ อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ซึ่งไม่มีความรู้ความเข้าใจ ไม่สามารถสอนได้ หรือผู้ปกครองบางท่านอ่านหนังสือไม่ออกเลย ไม่สามารถสอนลูกได้ และมีเด็กบางส่วนที่เป็นเด็กพิเศษสมาธิสั้น คิดเป็นร้อยละ 0.96 จากการสำรวจความพร้อมและปัญหาในการจัดการเรียนการสอนของนักเรียน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ ให้นักเรียนเข้าถึงการเรียนออนไลน์ได้ 100% และเปิดโอกาสสำหรับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อม สามารถเลือกรูปแบบ วิธีสอนเพื่อใช้ในการดำเนินการจัดการเรียนการสอนทางไกล ดังนี้ กลุ่มที่ 1 On Air ออนไลน์ และ On Demand จัดการเรียนการสอนผ่านช่องทางดังนี้ LINE กลุ่ม Google Classroom Google Meet Facebook YouTube DLTV สื่อบนเว็บไซต์ตามคำแนะนำจากครูประจำชั้น ใบความรู้ ใบงาน เอกสารประกอบการเรียน สื่อ คลิปวิดีโอการสอนของครูประจำวิชา กลุ่มที่ 2 จัดการเรียนการสอนในรูปแบบเดียวกับกลุ่มที่ 1 แต่ใช้วิธีการเข้าเรียนย้อนหลัง หรือ Rerun กลุ่มที่ 3 จัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบ On Hand โดยใช้ใบงาน แบบฝึกหัด และหนังสือเรียน ทั้งนี้ โรงเรียนได้มีการจัดทำมาตรการป้องกัน คลิปวิดีโอสื่อสารทำความเข้าใจจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน และเอกสารชี้แจง เพื่อประชาสัมพันธ์แนวทางการจัดการเรียนการสอน ให้ผู้ปกครองทราบ ผ่านช่องทางเว็บไซต์ของโรงเรียน การติดตามตรวจสอบและการวัดผลประเมินผล ครูผู้สอนจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักสูตรและตัวชี้วัด ตรงตามศักยภาพและความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการเช็คชื่อการเข้าเรียนในแต่ละวัน โดยนับเวลาเรียนตามปกติ มีการวัดผลประเมินผลไปพร้อมๆกับการเรียนการสอน เก็บคะแนนจากชิ้นงานที่นักเรียนส่งมา จัดทำแผนการสอนออนไลน์ พร้อมแบบรายงานการปฏิบัติงานประจำวัน ซึ่งครูประจำชั้น ร่วมกับครูประจำวิชา ตรวจสอบการเข้าเรียน และช่องทางการเข้าเรียนของนักเรียนทุกวัน โดยมีฐานปฏิบัติการเป็นสายชั้น ซึ่งทุกวันหัวหน้าสายชั้นต้องรายงานจำนวนนักเรียนที่เข้าเรียน เพื่อส่งให้วิชาการประมวลผล เป็นภาพรวมสรุป เสนอต่อฝ่ายบริหาร เพื่อติดตามและแก้ไขปัญหาร่วมกัน เมื่อสิ้นสุดสัปดาห์ นักเรียนและผู้ปกครองจะตอบแบบสอบถามความพึงพอใจของนักเรียน เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ เพื่อให้โรงเรียนนำข้อมูลมาปรับปรุงวิธีการสอน นอกจากนี้ฝ่ายบริหารได้กำกับติดตาม อำนวยความสะดวก แก้ไขปัญหา นิเทศการสอนออนไลน์ ให้ขวัญกำลังใจแก่คณะครูและบุคลากร เพื่อให้การทำงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ ตามนโยบายจากหน่วยงานต้นสังกัด